ตอนที่181หลงกลไอ เมื่อได้ยินแบบนั้นมังกรแดงก็หายใจถี่ขึ้นและเริ่มมีความคิดต่างๆโผล่ขึ้นมาในหัวถ้าหากข้าปลุกสายเลือดขึ้นมาได้ ข้าก็จะแสดงพรสวรรค์ของมังกรไฟออกมาได้และอาจจะขึ้นไปถึงขอบเขตหลิงซวนได้ตอนนั้นบางทีจิ้งจอกพันหน้าอาจจะสนใจราชามังกรแดงขึ้นมาบ้างก็ได้ เมื่อคิดแบบนั้นมังกรแดงก็อดไม่ได้ที่จะตื่นเต้นขึ้นมา เร็วเข้าบอกข้ามาว่าคนนั้นเป็นใครกันใครกันที่ช่วยข้าปลุกสายเลือดขึ้นมาได้มังกรแดงมองไปที่จางหยู การปลุกสายเลือดมังกรไฟนั้นคือสิ่งที่ทำให้ราชามังกรตื่นเต้นจนไม่กล้าที่จะปฏิเสธได้ กินเหยื่อแล้วจางหยูยิ้มออกมาอย่างเจ้าเล่ห์ เขาเงยหน้าขึ้นมองมังกรแดงที่ยืนอยู่ตรงหน้าของเขาและพูดขึ้นมา ข้าบอกเจ้าได้ว่าชายคนนั้นเป็นใครกันแต่ข้ารับรองไม่ได้ว่าเขาจะช่วยเจ้า ทำไมเขาถึงจะไม่ช่วยข้าราชามังกรแดงเริ่มกังวล จางหยูยักไหล่และพูดขึ้นว่าเพราะเขาเป็นมนุษย์และเจ้าเป็นสัตว์อสูรมนุษย์กับสัตว์อสูรนั้นเป็นศัตรูกันทำไมเขาต้องช่วยเจ้าด้วย ดวงตาของราชามังกรแดงหม่นลงแล้วพูดขึ้นมนุษย์หรือ เขาฮึดฮัดแล้วลุกขึ้นยืนถ้าเขาเป็นมนุษย์มันก็จะจัดการได้ง่ายกว่าเดิมข้าจะจับเขามาจากนั้นข้าก็ไม่เชื่อว่าเขาจะไม่ช่วยข้า จางหยูถึงกับชะงักไปเมื่อได้ยินแบบนั้น ฮ่าฮ่าเจ้าต้องการจะจับเขาหรือจางหยูหัวเราะออกมาและทำท่ายั่วยุดีเลยรีบเร็วเข้าอย่าเสียเวลาข้าหวังว่าเจ้าจะทำได้สำเร็จเขาเหมือนหวังว่าให้ราชามังกรแดงออกเดินทางทันที เมื่อได้ยินแบบนั้นราชามังกรแดงก็เริ่มสงสัยเขาหรี่ตาลงและพูดขึ้นมาในใจไม่จิ้งจอกเจ้าเล่ห์จะใจดีแบบนี้ได้ยังไงมนุษย์ผู้นั้นต้องเป็นปัญหาแน่ เขามองไปที่จางหยูและถามขึ้นมาว่าจิ้งจอกพันหน้าบอกข้าตามตรงทีว่าชายคนนั้นเป็นใครกัน อ้อเหมือนว่าเจ้ายังไม่รู้ว่าเขาเป็นใครฟังนะข้าจะบอกเจ้าว่าเขาคือเจ้าสำนักของสำนักคังเฉียงในเมืองทะเลทรายที่ชื่อจางหยูเร็วเข้ารีบไปซะไปจับตัวเจ้าสำนักนั่นมาลองคิดดูเจ้าจะปลุกสายเลือดมังกรไฟขึ้นมาได้มันน่าตื่นเต้นแค่ไหนกันจางหยูยุต่อเจ้าจะรออะไรเจ้าไม่อยากปลุกสายเลือดที่เจ้ามีหรือไง ราชามังกรแดงนั้นที่สงสัยอยู่แล้วยิ่งจางหยูพูดเท่าไหร่เขายิ่งรู้สึกอึดอัดใจเท่านั้น ไม่ เจ้าสำนักผู้นี้ต้องมีปัญหาแน่ๆราชามังกรแดงไม่เชื่อว่าจิ้งจอกพันหน้าจะใจดีจนยอมบอกเรื่องสำคัญแบบนี้โดยไม่หวังผลตอบแทนจิ้งจอกพันหน้าคงปกปิดข้อมูลสำคัญเอาไว้ เขากับจิ้งจอกพันหน้าไม่ใช่มิตรสหายที่ดีต่อกันและบางทีก็อาจจะนับว่าเป็นศัตรูกันด้วยเป็นธรรมดาที่เขาจะไม่เชื่อว่าจิ้งจอกพันหน้าจะใจดีแบบนี้ได้ ตอนนั้นจางหยูก็ได้มองไปที่ราชามังกรแดงด้วยความสงสัยทำไมเจ้ายังไม่ไปอีก เฮ้อราชามังกรแดงแฮดฮึดออกมาอย่างเย็นชาจิ้งจอกพันหน้าเจ้าดูถูกข้าเกินไปแล้ว ปากเขาบิดเบี้ยวไปและพูดขึ้นด้วยท่าทีภูมิใจอย่าคิดว่าข้าจะไม่รู้ เจ้าสำนักที่เจ้าพูดถึงต้องมีปัญหาอย่างแน่นอนเจ้าจงใจมาบอกข่าวนี้กับข้าเพื่อให้ข้ามีเรื่องบาดหมางกับเจ้าสำนักผู้นั้นจากนั้นเจ้าก็จะใช้โอกาสนั้นแย่งชิงโอกาสของข้าไปสินะจิ้งจอกพันหน้าข้าในฐานะราชามังกรแดงนั้นฉลาดนักไม่มีทางโดนเจ้าหลอกได้แน่ ฉลาด เมื่อเห็นสีหน้าภูมิใจของมังกรแดงจางอยู่ก็หัวเราะขึ้นมาในใจแต่ภายนอกนั้นเขาแสดงท่าทีสับสนออกมา ราชามังแกรงเจ้าคิดมากเกินไป เจ้าสำนักผู้นี้เป็นชายหนุ่มตราบใดที่เจ้าลงมือเจ้าก็จะจับเขาได้อย่างง่ายดายเจ้าลองคิดดูว่ามันน่าตื่นเต้นแค่ไหนกับการปลุกสายเลือดเจ้าคิดจะยอมแพ้เช่นนี้หรือ เจ้าไม่ต้องคิดมาหลอกลวงข้าหรอกราชามังแกรงมองไปที่จางหยู เจ้าจะไม่ไปจริงๆหรือจางหยูเหมือนดูอึดอัดใจ ไม่ไปท่าทีของมังกรนั้นดูเด็ดขาดอย่างมากเขาใช้ชีวิตอยู่ในเขตมืดนี้มาได้เพราะความระวังตัว ตอนแรกเขามองไปที่จิ้งจอกพันหน้าแต่ก็ไม่ได้เร่งรีบอะไร มันเพราะความระวังของเขาสิ่งที่เกิดขึ้นต่อมาได้รับรองความคิดของเขาการปลุกสายเลือดมังกรไฟขึ้นมาทำให้เขาหวั่นไหวอย่างมากแต่เขาก็ไม่คิดจะเสี่ยงชีวิตของตัวเขาคือสิ่งที่สำคัญที่สุด เฮ้อจางหยูถอนหายใจออกมาด้วยความผิดหวัง สักพักจางหยูก็ส่ายหน้าและพูดขึ้นราชามังแกรงข้าคงต้องบอกว่าเจ้าฉลาดมันไม่ง่ายเลยที่จะหลอกเจ้า เจ้าโกหกข้าจริงๆด้วยราชามังแกรงทั้งโกรธและภูมิใจเขารู้สึกเศร้านิดๆด้วยจิ้งจอกพันหน้าเจ้าต้องการสู้กับข้าสินะ